รู้ไหมว่า ตอนเด็กๆผมเล่นดนตรีไทย พอไปงานวัดต่างๆ จะไปหลายวัดเลยรอบเมืองนครปฐม ไปต่างอำเภอบางครั้งไปต่างจังหวัด ราชบุรีนานๆจะไปกาญจนบุรีไกลๆนี่นานๆครั้ง อ่างทอง หรือบางจังหวัด บางครั้งวัดที่ผีเฮี้ยนผีอะไรที่เขาว่ากันเนี่ย ไอ้วัดอะไรนะ อะไรแก่ๆอะไรบ้านแก่อะไรใช่ไหม ผมมันคุ้นๆนะเหมือนผมตอนเด็กๆก็เคยไปเล่นดนตรีไทยนะไอ้ลักษณะเมน แล้วก็อยู่บนที่เดียวกันกับศาลาเนี่ยเคยไปเล่น เชิญคุณมะนาวนะครับมาเล่าเรื่องกุมารทองนะครับผม ก็ คืออย่างนี้ ถ้าไปตามที่ต่างๆเนี่ย รู้ไหม ผีบางครั้งจะอยู่ที่ตรงส่วนไหนของวัด ลองเดาสิ นอกจากศาลาที่ตั้งศพแล้วเนี่ย มันจะเป็นจุดหนึ่งที่ เป็นห้องบอกเป็นห้องแล้วกันห้องอะไรเดาสิไม่ใช่ห้องเก็บศพห้องดับจิตนะ ครูนิวคิดว่า ในวัดวัดหนึ่งห้องอะไรที่ เก็บของเก็บพวกอะไรเนี่ยที่มันมีผีลองบอกสิ
ห้องเก็บพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับงานศพเนี่ยแหละครับ
อุปกรณ์อะไรครับ
พวก สมุดอภิธรรมพวกโต๊ะพวก แถวบ้านผมมันจะเป็นมีเก็บโรงเย็นเก็บ ป้ายอะไรกับรูปเนี่ยเกี่ยวกับพวกเครื่องอย่างเงี้ยกระถางธูปอะไรเงี้ยมันจะอยู่โซนนั้นนะครับ
เกื อบใช่นะแต่ยังไม่ใช่ คุณพี่ฟุกอะครับคิดว่าห้องอะไรครับ ที่ผมไปแล้วผมจะเจอผีเป็นระยะระยะ
ใต้เมรุครับ
ห้องอะไรนะ
ห้องใต้เมรุ
ไม่ใช่เพราะว่าห้องนั้นจะไม่ค่อยมีใครจะอยากเข้าไปทำอะไร มันเป็นห้องที่ไปเอาของอะคุณกัลยาครับคิดว่าห้องอะไรครับ
ห้องอะไรเหรอ อืม
เดี๋ยวประพลที่ผมจะเฉลยให้ฟังนะ เวลา ผู้ใหญ่เอาไปเอานี่หน่อยโอ้โหผมเวลา จะปฏิเสธได้จะปฏิเสธแล้วก็
เก้าอี้เหรอพี่
ถ้าไปนะมีเพื่อนไปด้วยไหม ผมสังเกตหลายวัดแล้วว่าไอ้ห้องเนี่ย มันจะมีผีอยู่แล้วผมมักจะไปเจอวิญญาณ
ห้องเก็บของ
แล้วเวลาเข้าไปในห้องเนี่ย
ห้องเก็บศพ
มันก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กแล้วบางครั้งเจอเลย ค่อนข้างบ่อยแต่ไม่ถึงกับเยอะมาก
บอกห้องเก็บเครื่องเสียงเหรอ
ไม่ใช่ น้องป้อมคิดว่าห้องอะไรครับ
ห้องเก็บของ
คุณวัลยาขึ้นมาแล้วโอ้โหนี่ตอบถูกแล้วนี่
ก็ห้องเก็บของอ่ะเนี่ย มี พวกถ้วยชามทุกอย่าง
ไม่ คือวัด ผมอยู่ภาคกลางเนี่ย เขาจะแยก ไอ้ห้องที่เป็นพวกชามถาด ช้อนส้อม อะไรต่ออะไรเกี่ยวกับเครื่องครัว เขาจะแยกเป็นห้อง เขาจะไม่ไปรวมกับห้องอุปกรณ์ต่างๆนานาไม่รวมกัน นะครับโดยมากจะแยก ภาคกลางที่ผมไปมานะ แล้วเวลาที่เขาจัดโต๊ะ แล้วของไม่พอแล้วเขายุ่งเนี่ย เอ๊ะแล้วพวกผมเป็นนักดนตรีไทยใช่ไหมก็จะช่วยไงช่วยเขาไง ช่วยคนที่จัดงานอะไรเงี้ยคือคนไม่พอแล้วของมันต้องยกใช่ไหมมันต้องใช้แรงยก ผมก็จะไปช่วย แล้วบางครั้งสมมุติขาดบางอย่างเช่น แม่ครัวลืม ในงานไม่พอเนี่ย สมมุติว่าเอ้า จานไม่พอ เหยือกกาน้ำมันจะเป็นตามต่างจังหวัดเป็นเหยือกสูงประมาณนี้เป็นเงินเงินนะแล้วก็มีที่หูจับแล้วก็มีปลายเป็นปาก เทนะนึกออกนะ หรือบางครั้งก็ หม้อใส่ข้าวก็จะเป็นเงินเงินมีฐานนึกออกนะมีฝาปิด ที่ตามวัดต่างจังหวัดพระชอบ
หม้อ
ไปใส่ข้าวระหว่างแต่ละโต๊ะ
เรียกหม้อหูหม้อหู
หม้อหู
ใช่เป็นเถาๆมีหลายเบอร์
แล้วมีหม้อหือไหมหม้อหือ <laughs> หม้อหือคือหม้อนักเลงอันธพาล หม้อหือ ไม่มีใครกล้าหือ <laughs> อ่ะ
อ่ะแล้วก็มีหม้อแขกหม้อใบใหญ่ๆก็หม้อแขกใส่ข้าว
ถ้าว่าแยกกันก็ถือว่าเป็นห้องครัวได้ไหมครับ
หืม
พวกถ้วยชามมันเนี่ย
ใช่ ห้องครัวห้องครัว
นะ
ในวัดเรียกว่าห้องครัว
แล้วก็มันจะมีเก้าอี้ด้วยนะ
และผมสังเกต
มันมีทุกอย่างอะห้องครัว
เข้าไปห้องพวกนี้บางครั้งมันแปลกอยู่อย่างผมมีเซนส์นะผมมี
มีแก้วมีอะไรของ
sixth sense หลายๆที่ก็จะธรรมดาแต่ถ้าเกิดบางวัดอ่ะ เขาจะมีแบบตั้งเป็น shelf อ่ะเป็นตรงกลาง ยาวๆไปแล้วของก็เต็มไปหมดเพราะว่าคนทำบุญแล้วมาเยอะใช่ไหมเขาก็จะวางเต็มเลยแล้วมันก็จะเป็น
อืม อืม
shelf พอเข้าไปเนี่ย มันรู้สึกวังเวงน่ากลัวไงชอบกลแล้วถ้าไม่มีไฟนะ หรือบางครั้งลองเปิดหน้าต่างใช่ไหม แล้วบางวัดก็จะมีแบบแสงส่องเข้ามาอะไรเงี้ย บางวัดทำน่ากลัวมืดๆบางวัดถ้าเกิดทำโปร่งๆค่อยค่อยสบายใจ แต่หลายๆวัดที่ผมไปผมจะเจออย่างนี้ พอเข้าไปจะไปหาของเนี่ย ไอ้ของในห้องเนี่ยก็เก็ต ปิดเพลงด้วยนะครับปิดเพลงนะครับคุณพี่ฟุกปิดเพลงนะครับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กบางครั้งจะมีเสียงเหมือนอะไรหล่น ก็ดูเฮ้ย ก็มองว่ามันไม่น่าจะมีหนูไม่น่ามีอะไรเพราะประตูเข้ามามันก็ปิดอยู่อะ แล้วก็ทำที่ปิดดีโดยมากห้องครัวเขาก็จะป้องกันพวกสัตว์พวกอะไรพวกเนี้ย มันจะสกปรกไงใช่ไหมมันจะไม่ดีอะไรเงี้ย ก็จะเจอแบบ เนี่ยแหละพวกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วบางครั้งหาอยู่ ผมมักจะเจอ อะไรเดี๋ยวบอกให้ฟัง มักจะเจอ ผู้หญิง รุ่นผู้ใหญ่บ้าง รุ่นคุณป้าบ้าง จะเจออยู่ในห้องเนี่ย หลายวัดจะเจอมันแปลก แล้วเวลา หาอะไรไม่เจอ บางครั้ง ก็จะคนพวกนี้จะโผล่มาผมก็เอ้า เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ หวัดดีครับผมเป็นเด็กประถมใช่ไหม ก็จะถามโทษนะครับ เหยือกน้ำอยู่ไหนครับ หรือบางครั้งไปหา ทัพพีอยู่ไหนครับ อะไรบางอย่างที่มันหาไม่เจอซึ่งมันก็แปลกมากคือบางอย่างมันซ่อนอยู่ บางครั้งเขาก็จะ บอกนะ มาช่วยบอกกัน มาบางครั้งตกใจ รู้สึกหลอนบางครั้งถามไปไม่ตอบ เดินเดินอยู่นะพูดเหมือนผมถามไปเนี่ย เหมือนคุยอยู่คนเดียว ลักษณะที่คุยไปแล้วคุยอยู่คนเดียวเนี่ย ให้สันนิษฐานไว้นะถ้าไปเจอในวัดนะ ผีครับผมผีไม่ต้องมี sound effect ประกอบนะครับพี่ฟุกไม่ต้องนะครับ เอาผมเปิดเอฟเฟกต์เองได้ครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว <laughs> ก็ สิ่งที่ เจอพวกนี้หลอน จนบางครั้งนี่ เพ่นแนบวิ่งออกมาเลย แล้วก็จะมาบอกว่าโอ้โดนผีหลอกโดนผีหลอกแล้วบางครั้งปาเปอร์อะไรแม่กลัวเอ้าไอ้หนูหาไม่เจอยังไม่ได้ ผมบางครั้งก็ไม่อยากจะพูดเยอะกลัวพวกเขากลัวกัน ผมก็บอกผมหาไม่เจอครับ ใครรู้ใครหาเก่งเชิญแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเขาไม่ว่างจริงๆนะ และ ต้องให้ไปเนี่ยบางครั้งผมจะหาเพื่อนไปด้วย คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย นะครับอย่างน้อยโดนผีหลอกมันก็จะโดนด้วยกัน มันจะเห็นไม่เห็นไม่รู้แต่จะอุ่นใจไว้ก่อน แล้วแต่จะมีไปบางวัด ถ้ารู้สึกว่ามันหายากและจำเป็นต้องหาพอช่วงบางช่วงที่ไม่กลัวผีนะ ผมก็จะยกมือพนมอธิษฐานจิตเลย แต่จะนึกถึงเทวดา ให้เทวดาช่วยดลใจหรือมาปรากฏมาบอกหน่อย ไม่เอาผี นะ ก็บอกทุกคนนะแต่ละวัดอะ ผมเคยถามหลวงพี่ที่รู้จักถามว่าหลวงพี่ ในวัดเนี่ยผีเยอะไหม หลวงพี่ผมตอบว่า มันจะไปเหลือหรอสิทธิโชคชื่อเก่าผมชื่อสิทธิโชคนะ วัดเนี่ย เยอะสุดเลยเยอะกว่าที่ไหนๆผมก็ถามว่าเอาทำไมถึงเยอะล่ะครับ ท่านก็บอก พอคนเสียชีวิตพ่อแม่ใครอะไรต่ออะไร เขาก็มาทำพิธีที่วัดใช่ไหม เขาก็เอากระดูกมาไว้ที่วัดใช่ไหมเป็นค่านิยมเป็น ประเพณีเป็นความที่คน อยากจะไว้ตรงนี้ แล้วผมก็ถามไปอีกเผื่อจะได้คำตอบอะไรที่แปลกๆผมก็ถามว่าเอ้าแต่บางบ้านก็ไว้ที่บ้านก็มีในโกศ หรือบางคนเจดีย์อยู่ที่พื้นที่บ้าน แต่ก็ใช่ เพราะว่าตามวัดเนี่ย บางวัดเนี่ยนะ กำแพงเนี่ยจะเต็มไปด้วยที่ใส่กระดูกเห็นไหมเต็มไปหมด จองกันเป็นหมู่บ้านเลยนะรอบกำแพงเห็นไหม มีพื้นที่ค่าพื้นที่มีด้วยนะ แต่ถ้าเกิดบางวัดดี ไม่มีเงินหรือมีน้อยคนจน ผมเคยไปเจอบางวัด เจ้าอาวาสใจดี สมมุติคนจนมา พ่อแม่ตายปู่ย่าตายายตาย อยากจะไว้ที่วัด ถ้าหลวงพ่อเมตตา โยม ไปดูเลย ตรงไหนว่างก็เอาไปไว้ ในนู้นน่ะทางกำแพงนั่นน่ะไปเลือกเอา แล้วก็จะมีบางคนที่ไม่รู้เหมือนกันว่ากระดูกเขาเอาออกไปทำไมมันนานแล้วหรือยังไงไม่รู้นะ เขาก็จะมีช่วงหนึ่งคล้ายๆล้างป่าช้า บางครั้งก็แบบกระดูกเนี่ย นานปีมากเลยเขาก็เอาออกแล้วก็ทำใหม่ ให้คนที่ตายใหม่ๆเอากระดูกมาใส่แทน อย่างนี้ก็มีนะครับ ที่เคยไปเจอนะ เนี่ย แล้วก็ตามกำแพงเนี่ยหลอนนะ ลองสังเกตสิ วัดไหนที่เอากระดูกไปไว้ตามกำแพงอ่ะ ถ้าไม่ใช่เมืองเจริญนะ มันจะไม่มีใครไปนั่งใกล้ๆแถวนั้นไม่มีไปพักผ่อนแม้ทางวัดจะทำเป็นเขตพักผ่อน นะครับ จะค่อนข้างวังเวงโดยเฉพาะในต่างจังหวัด แต่ เนี่ยผมย้ายมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยวัด ไม่อยากพูดชื่อเดี๋ยวเขากลัวว่าจะเสียชื่อนะ จะเข้าไปเที่ยวไปกราบอะไรต่ออะไร ไม่มีคนเลยคือไม่ใช่วัดท่องเที่ยว แล้วก็มันจะบางครั้งก็จะมีคนเหมือน ไม่แน่ใจว่า เต็มไม่เต็มอะไรเงี้ยเหมือนแบบคน จะบอกว่าคนบ้าอะไรอย่างเงี้ย หมาก็มี แล้วบางวัดก็ไว้ศพ ของหลวงพ่อ ในโลง ผมเคยขับรถไปจะลงไปกราบท่านหน่อย พอดูลักษณะวัดไม่มีคนเลย เจอพระหรือเจอเจ้าหน้าที่วัดบางคนก็ เอ๊ะเข้าไปเที่ยวไปดูอะไรได้ไหมครับ อ๋อได้ ถ้าเข้าไปเนี่ย ก็จะ มีแบบเข้าไปกราบได้กราบอะไรครับ มีศพหลวงพ่ออยู่ในโลง พอผมได้ยินอย่างนี้ใช่ไหม ผมไม่รู้จักอ่ะ ไม่ใช่พระที่ผมรู้จักมาก่อนนะ ขึ้นรถขับกลับบ้านเลยหรือไปที่อื่นต่อเลย มีความรู้สึกว่า ใครรู้สึกเหมือนผมบ้าง ศพพระบางครั้งก็น่ากลัวนะ ไม่ใช่ว่าไม่น่ากลัวนะ คุณครูนิว น้องป้อมพี่ฟุกคุณกัลยาและ40ประยุทธ์ คิดเหมือนผมไหมบางครั้งไปวัดที่เราไม่รู้จักแล้วมีศพพระอยู่ในโลงแก้วโลงอะไรเงี้ย ครูนิวกล้าเข้าไปไหมว่าถ้าเกิดไปคนเดียวเปลี่ยวๆไม่มีใครเลยวัดเงียบกริบกล้าเข้าไปไหมเข้าไปกราบไหม
ที่ ถามว่ากล้าไหมช่วงไหนพี่เช้ากลางวันกลางคืน
เอาช่วงไหนก็ได้ที่มันวังเวงแล้วมันไม่มีคนเลยอ่ะมีแต่ยิ่งแบบ ต้องเปิดประตูศาลาเข้าไปอ่ะแล้วก็ไฟก็ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
อย่างนั้นก็คงไม่เข้าดีกว่า
พี่โชคครูนิวบอกว่าอยากจะเล่าเต็มที่แล้วให้ครูนิวนั่งเล่ามั่งเถอะ
ไม่เป็นไรพี่เอาพี่โชคก่อนได้เลย
อันนี้นี่มัน